นี่เป็นฟอร์ดปี 2006 นะครับ รถไม่เคยชนนะครับ หน้าหลังเดิมนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ สีสวยนะครับ แม็กยางดีนะครับ ZC ดีนะครับ ZC สวยทั้งเส้นเลยนะครับ เครื่องสะอาดนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ภายในสะอาดนะครับ ภายในสะอาดหมดจดเลยนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เบาะสะอาดนะครับ ไมล์เกือบ 200,000 แล้วนะครับ วิทยุดังนะครับ แอร์เย็นนะครับ มีชุดแต่งด้วยนะครับ เบาะนี่เป็นเบาะตัวท็อปเลยนะครับ เจ้าของเขาเปลี่ยนเอามาใส่นะครับ แรงนะครับเร่งติดเท้าเลยนะครับตัวนี้ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วยนะครับ มีล็อกเทคกันขโมยนะครับ มีประกันชั้น3นะครับ มีสัญญาณการขโมยนะครับแต่ผมถอดออก สัญญาณ พวกพรบภาษีพวกเล่มทะเบียนครบนะครับ ประกันชั้น3นะครับให้ไปเลยนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ สีสวยๆเลยนะครับตัวนี้บางๆเดิมๆเลยนะครับ รถสวย ทรงสวยบอดี้สวย บางๆนะครับ รถเคยเก็บสีมาบ้างนะครับแต่ว่าเก็บสีมาบางชิ้นนะครับ สียังเงาเงางามนะครับทรงสวยนะครับเนี่ย รถขับดีวิ่งดีนะครับเหยียบพุ่งเลยนะครับ ภายนอกก็มีครอบไฟท้ายมีกระบองด้านข้างนะครับแล้วก็กาดกันแมลงนะครับ มีกระบองสแตนเลสด้านข้างนะครับ มีท้ายตรงนี้บุบหน่อยนะครับ ครอบไฟท้ายสวยๆเลยนะครับ แม็กยางดีนะครับยางใช้ได้อีกยาวเลยนะครับ เนี่ยมีกระบองด้านข้างนะครับ สีสวยๆเลยนะครับ มีกาดกันแมลงนะครับสวย